ใส่น้ำมันนะคะลงไป แล้วก็รอให้น้ำมันเดือดนะคะ พอน้ำมันเริ่มเดือดแล้วก็นำกระเทียมค่ะ ลงไปเจียวให้เหลือง ตอนนี้ก็เจียวกระเทียมนะคะให้เหลือง แล้วก็นำหอมใหญ่ค่ะลงไปผัดด้วย ผัดหอมใหญ่นะคะให้สีสวยแล้วก็เริ่มสุกประมาณหนึ่งนะคะ พอหอมใหญ่นะคะเริ่มสุกนิดหนึ่งแล้วก็ นำ เนื้อสัตว์ค่ะมาใส่ วันนี้ เราเลือกเป็นเนื้อหมูนะคะ หรือใครจะนำเป็นเนื้อสไลด์เนื้อหมูสามชั้นก็ได้ค่ะ ก็ผัดเนื้อหมูนะคะให้สุกค่ะ ให้เข้ากับหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมของเรา พอผัดไปสักพักนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เพื่อ เคี่ยวเนื้อหมูของเรานะคะให้สุก หลังจากนั้นก็เติมซอสปรุงอาหารค่ะ วันนี้เราใส่เป็นซอสถั่วเหลืองนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน นำน้ำตาลค่ะมาใส่เพื่อตัดรสชาติหวานค่ะ อันนี้เป็นซอสโคชูจังนะคะ ค่ะ แล้วก็นำซอสโคชูจังนะคะมาใส่ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้เนื้อหมูนะคะกับซอสเข้ากัน ผัดไปสักพักหนึ่งค่ะ พอผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็นำต้นหอมค่ะมาใส่เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เนื้อหมูของเราเป็นหมูผัดซอสโคชูจังนะคะ ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็นำมาราดบนข้าวร้อนๆค่ะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมค่ะ อันนี้จะเพิ่มไข่แดงนะคะ เพื่อความอร่อย เพื่อความนัวยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นตอนที่เสร็จแล้วนะคะ นี่